ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโรงเรียนบ้านที่นาสีธรรมวัตรราชอนุกูลตามหา วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องตามหากันแล้วนะคะอยากฟังกันหรือยังเอย่ยแต่ก่อนที่จะไปฟังเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะคอคำว่าคอหมายถึงส่วนของร่างกายที่ต่อศีรษะกับตัวผูกคำว่าผูกหมายถึงเอาเชือกสอดคล้องกันให้เกิดเป็นเงื่อนเพื่อทำให้มัน่น หรือติดกันลานคำว่าลานหมายถึงบริเวณที่ว่างสนามอ้อยคำว่าอ้อยหมายถึงชื่อไม้ล้มลุกขึ้นเป็นกอลำต้นเป็นปล้องเดินคำว่าเดินหมายถึงยกเท้าก้าวไปข้างหน้า ลําทานคำว่าลาทานหมายถึงทางน้ำที่ไหลาจากเขากระดึงคำว่ากระดึงหมายถึงโลหะคล้ายกระดิ่งมีลูกกระทบแขวนอยู่ภายในกระพรวนคำว่ากระพรวนหมายถึงโลหะกลมกลวง มีลูกกลิ้งเล็กๆอยู่ข้างในทบอทวนคำศัพท์แล้วมาฟังเรื่องตามหากันเลยนะคะผู้ผาหาอ้อยไปให้ใบโบกใบบัวแต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลาน ผู้ผาเดินหาลูกช้างผู้ผาไปที่ลำธารใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ผู้ผาผูกกระดึงที่คอใบโบก ผูผาผูกกระพวนที่คอใบบัวกระดึงดังโปก๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกลิงเวลาใบโบกและใบบัวหายไป ภูผาจะได้ตามหาใบาโบกและใบบัวได้ทันทีช่วงใช้เดียวตอนเพราะเราคู่กันเติมคำลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ผู้ผาหาอ้อ,อยไปให้ลูกช้างผู้ผาตามหาใบโบกใบบัวที่ลำธารผู้ผาผูก กระดึงให้ใบบกเสียงดังโป,กปก๊กเป๊กผู้ผาผูกกระพรวนให้ใบบัวเสียงดังกรุงกลิ๋ง ผู้ผาผูกกระดึงกระพวนที่คอใบโบกใบบัวเสียงดังโป๊กเปก๊กกรุงกลิ่งผู้ผาหาอ้อยไปให้ลูกช้างผู้ผาตามหาใบโบกใบบัวที่ ลำธา,ผผาผรผู้ผาผูกกระดึงให้ใบโบกเสียงดังโป,กปก๊กเป๊กผู้ผาผูกกระพวนให้ใบบัวเสียงดังกลุงกลิงผู้ผาผูกกระดึงกระพวนที่คอใบโบกใบบัวเสียงดังโป๊กเป๊กกลุงกลิง เรามาอ่านเรื่องตามหาเพื่อทบทวนกันนะคะผู้ผาหาอ้อยไปให้ใบโบอกใบบัวแต่ลูกช้างไม่อยู่ที่ลานภูผาเดินหาลูกช้าง ผู้พาไปที่ลำธารใบโบกใบบัวเล่นน้ำอยู่ผู้พาผูกกระดึงที่คอใบโบกผู้พาผูก กระพวนที่คอใบบัวกระดึงดังโปก๊กเป๊กกระพวนดังกรุงกลิ่เวลาใบบกและใบบัวหายไป ผู้ผาจะได้ตามหาใบาโบกและใบบัวได้ทันที สนุกไหมคะน้องๆไว้มาสนุกกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะสวัสดีครับบ๊ายบาย